สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi ค่ะ วันนี้นิกจะพาเพื่อนๆมาทำต้มข่าไก่ค่ะ
ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนค่ะ ฝรั่งหลายๆคนนะคะ ที่นี่นะคะ หลายๆร้านเลยก็จะทำต้มข่าแบบไม่ค่อยเข้าใจคำว่าต้มข่านะคะ ซึ่งต้มข่าจริงๆก็ต้องมีข่านะคะ ที่บ้านเราถึงเรียกว่าข่านะคะ ก็มีตะไคร้คล้ายๆเครื่องต้มยำเลยค่ะ แล้วก็มีหอมค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นหอมแดงหรือหอมใหญ่ก็ได้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็เราก็รอให้เขาเดือดนิดนึงค่ะ ค่ะกะทิเริ่มเดือดนะคะ แล้วก็ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ต้มข่าถ้าไม่มีข่าก็ไม่เรียกต้มข่านะคะเพื่อนๆ ควันฉุยเลยนะคะ อาจจะบังกล้องหน่อยค่ะ ใส่ข่าลงไปเสร็จนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ ต้มข่าทำไม่ยากเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ง่ายกว่าต้มยำอีกนะคะ แล้วพริกก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าต้มข่าจริงๆแล้วไม่ต้องทำเผ็ดนะคะ ส่วนผักนะคะ จริงๆเขาก็จะใส่เป็นพวกเห็ดนางฟ้านะคะ แต่เห็ดนางฟ้าที่นี่ถ้าซื้อก็ราคาสูงเหมือนกันค่ะ นิกก็เลยใช้เป็นเห็ดแชมปิญองนะคะ นิกจะใช้เป็นเห็ดแชมปิญองกับกะหล่ำปีฝอยค่ะ ซึ่งกะหล่ำปีฝอยนี้ก็คือเรามาหั่นฝอยแล้วเราสามารถทำต้มข่าอร่อยเหมือนกันนะคะ สมัยที่นิกขายเจกับที่บ้านนะคะ เทศกาลกินเจก็จะใช้เป็นกะหล่ำบ้าง เห็ดนางฟ้าบ้าง เพราะว่าช่วงเทศกาลกินเจเห็ดนางฟ้าจะแพงมากนะคะ ก็จะใช้เป็นกะหล่ำปีบ้างค่ะ ที่มาทำต้มข่าไก่นะคะ ซึ่งหน้าเจก็จะไม่มีไก่นะคะ เดี๋ยวเราลองให้เดือดก่อนค่ะ ค่ะ พอเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่เนื้อไก่ค่ะลงไปเลย ค่ะ แล้วก็คนสักหน่อยค่ะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะ กับใบมะกรูดค่ะลงไปเลยค่ะ ส่วนพริกนี้นิกจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าหั่นแฉบสลับนะคะ เพราะว่าไม่ต้องการให้เขามีความเผ็ดค่ะ เดี๋ยวต้องการให้เขามีสีสันนะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะเพื่อนๆ นิกจะใส่พริกขี้หนูแค่เม็ดเดียวนะคะ เพราะต่างชาติก็ไม่กินเผ็ดอยู่แล้วค่ะ ต้มข่าจริงๆก็จะไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกแห้งค่ะ พริกแห้งทอด ซึ่งนิกจะใช้เป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ จะได้ไม่เผ็ดค่ะ ค่ะ เดือดมากเลยนะคะ เราก็เติมกะทิลงไปอีกหน่อยค่ะ นี่ก็จะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนะคะ แล้วก็มาปรุงกันค่ะ ผงปรุงรสค่ะเพื่อนๆ 1ช้อนค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ 1ช้อนค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลานี่คือต้องรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ เราค่อยใส่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหม็นคาวค่ะ อันนี้เขาก็เดือดแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ ก็จะใส่แค่นี้ค่ะ ส่วนความเปรี้ยวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเปรี้ยวนะคะ ก็สามารถบีบมะนาวสักซีกได้ค่ะ แต่ต้มข่าจริงๆก็จะไม่ออกเปรี้ยวมากนะคะ จะออกเปรี้ยวแค่ปะแล่มปะแล่มนิดหน่อยค่ะ ค่ะ พอเดือดมากแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้มให้ผักยุบค่ะ ค่ะ พอเดือดมากแล้วนะคะ อันนี้ก็จะใส่พริกค่ะ ซึ่งนี้จะใส่พริกขี้หนูแค่เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าช่วยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะสีสันดูสดใสขึ้นค่ะ ขอชิมดูหน่อยค่ะ รสชาติโอเคนะคะ แต่นิกต้องการให้มีความเปรี้ยวนิดนึงค่ะ นิกก็จะบีบมะนาวสักซีกนะคะ อันนี้เปิดไฟแรงนะคะ เดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ มะนาวเดี๋ยวเราบีบตอนที่เราปิดไฟนะคะ ไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะบีบมะนาวสักซีกค่ะ แล้วก็ผักชีค่ะ โรยลงไปค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ผักชีนะคะ ไม่งั้นก็จะไม่มีความหอมเลยนะคะ ไม่มีความเป็นต้มข่า สีสันก็เริ่มมาแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ ชิมดูหน่อยค่ะ โอเคแล้วค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ นี่ก็ใช้เป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะ หั่นนะคะ แล้วก็ไปทอดค่ะ ค่ะ ก็โรยลงไป แค่นี้ค่ะ ต้มข่าค่ะ ไฟในครัวนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆนะคะ คลิปนี้นี่ก็จะฝากไว้แค่นี้ค่ะ ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ